สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาพบกับวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง มารยาทไทยในพิธีต่างๆนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องการกล่าวต้อนรับค่ะ ครูผู้สอนนะคะก็จะมีครูทวีทวงศ์นะคะ และคุณครูจริยาอุดมศรีนะคะ เรามาดูนะคะการกล่าวต้อนรับนะคะว่ามันมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยก็จะต้องดูภาพกันก่อนนะคะ นี่ก็คือเป็นการ พูดนะคะในการกล่าวต้อนรับนะคะ ซึ่งการกล่าวต้อนรับนะคะจะใช้ในกรณีที่มีบุคคลสำคัญนะคะ หรือคณะบุคคลมาประชุมหรือเยี่ยมชมโรงเรียนของเรานะคะ ก็ เพื่อแสดงความปรารถนาดีนะคะ ต่อไปนะคะ อย่างเช่น แสดงอัธยาศัยไมตรีนะคะ และก็แสดงความยินดีนะคะทำให้ผู้มาเยือนเนี่ยเกิดความรู้สึกอบอุ่นใจนะคะ ผู้กล่าวต้อนรับควรเป็นผู้มีฐานะมีเกียรติเหมาะสมกับฐานะผู้มาเยือนนะคะ การกล่าวต้อนรับไม่ควรพูดยาวนัก และต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้ามาเป็นอย่างดี รวมทั้งต้อง คอยดูแลนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกแก่คณะผู้มาเยือนกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูการกล่าวต้อนรับนะคะว่ามันมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะคะ มาดูนะคะทีละข้อ ข้อที่1นะคะเริ่มด้วยการกล่าวแสดงความยินดีที่ได้มีโอกาสต้อนรับผู้มาเยือนนะคะ ต่อไปนะคะ พูดเสียงดังฟังชัดเต็มเสียง วาจาสุภาพนุ่มนวล สีหน้าท่าทางแสดงความยินดีที่ได้ต้อนรับนะคะ ต่อไป กล่าวถึงความสัมพันธ์อันดีต่อกัน และการมาเยือนถือว่าให้เกียรติเจ้าบ้านนะคะ ต่อไป กล่าวถึงความเต็มใจที่ได้ต้อนรับคณะผู้มาเยือน และเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ ต่อไป กล่าวถึงโอกาสสำคัญที่คณะผู้มาเยือนได้มาเยี่ยมและเชื้อเชิญให้มาในโอกาสต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ในการกล่าวต้อนรับนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการต้อนรับนะคะ ครูจะยกตัวอย่างนะคะ การกล่าวต้อนรับคณะครูและนักเรียนที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ก็จะมีคำพูดดังนี้นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการคณะครูและนักเรียนทุกคน ดิฉันในนามของโรงเรียนรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้อำนวยการคณะครูและนักเรียนได้มีโอกาสเยี่ยมชมโรงเรียนของเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเยี่ยมชมครั้งนี้ ท่านและคณะจะได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์จากการเยี่ยมชมโรงเรียนของเรา หากมีคำแนะนำเพิ่มเติม โรงเรียนของเราขอน้อมรับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และหวังว่าเมื่อมีโอกาสท่านและคณะจะกลับมาเยี่ยมเยือนเราอีกครั้ง ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านและคณะเยี่ยมชมโรงเรียน ของเราได้ตามอัธยาศัย ขอบพระคุณมากค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ลักษณะของการพูดกล่าวต้อนรับนะคะ ของคณะครูและนักเรียนที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะพูดในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนนะคะ การกล่าวต้อนรับนะคะว่ามันมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะคะ เขียนมานะคะ โดยศึกษาจากคลิปวิดีโอนะคะ ที่คุณครูได้ พูดบรรยายนักเรียนฟังนะคะ เขียนมานะคะ ใส่ในสมุดนะคะ หรือว่ากระดาษ A4 ก็ได้นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ มีเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ